ทุกอย่างมีเวลาของมันใจเย็นๆนะ ใกล้จะจบแล้ว ดร.บุญเลิศไพลินหรือโหนสวบอกว่าแดนศิวิไลประเทศไทยกำลังรออยู่ข้างหน้าและผมว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของชั้น 14 ตอนนี้ก็งวดมาแล้วฮะงวดมางวดมางวดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้ประเด็นอย่างไวเลย นะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ชาญชัยไปยื่นต่อศาลฎีกาเพื่อทำการไต่สวนกรณีทักษิณ
บ้านเมืองรู้สึกว่าเห็นประชาชนเป็นหมูเป็นหมานะครับจะมาหลอกมาต้มยำทำแกงกันยังไงก็ได้
เออ
คนหนึ่งรัฐมนตรีพูดอย่างนี้ไอ้ปลัดพูดอย่างนี้ไอ้อธิบดีพูดอย่างนี้ถ้ามันพูดจนสับสนไม่รู้ว่าเรื่องเดียวกันนี่เป็นว่ายังไงนะครับ
เออ
ใช่ค่ะ
คืออันนี้เป็นเห็นชัดเจนว่ามันเจตนา ที่จะให้ประชาชนสับสนไม่รู้ว่าเรื่องจริงเรื่องเท็จเป็นยังไงคือสร้างความสับสนปั่นป่วนวุ่นวายในบ้านเมืองเนี่ยไอ้พวกข้าการพวกนี้นะครับ
อืม
ปัญหาว่านี่คือสภาพอันหนึ่งที่แสดงว่ารัฐนี่ล้มเหลวแล้ว คือข้าการพูดจาไม่เป็นหลักเป็นฐานเชื่อถืออะไรไม่ได้ อย่างข้อเท็จจริงที่ว่า ได้มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดิน
เอาพาย
เอาไป
อัมพายหรือไม่เห็นไหมครับสำนักข่าวอิสระซึ่งเป็นนักข่าวมาตรฐานที่เชื่อถือได้
อ่า เออ
รายงานข่าวมามีละเอียดยิบนะครับสั่งเพิกถอนรัฐมนตรีสั่งเพิกถอนวันที่เท่าไหร่ซึ่งครบ90วันไปแล้วตั้งแต่วันที่9ธันวาคม 2567นะครับ
อืม
มาวันนี้อธิบดีบอกว่ายังไม่เพิกถอนอำนาจเพิกถอนเป็นอำนาจของรองปลัด พี่ก็เป็นรองปลัดมาก่อนนะครับถามว่ารองปลัดมันมีอำนาจอะไร
ไม่มีอำนาจหอกอะไรเลยนอกจากปลัดเขาจะมอบและไอ้ปลัดเองจะมีอำนาจก็ต่อเมื่อรัฐมนตรีเขามอบ
ครับ ใช่ครับ
เออ
ท่านปลัดนี้ไม่ได้มีอำนาจเพิกถอนเอกสารสิทธิ์นะครับและจะมาอ้างว่ารองเป็นอำนาจรองปลัดไม่ใช่รัฐมนตรี
เออ อืม
อืม
อำนาจตามกฎหมายเป็นของรัฐมนตรีนะครับในการให้อนุญาตเพราะเป็นผู้รักษาการตามกฎหมาย
เออ อืม
ดูในกฎหมายทุกฉบับก็จะบอกใครรักษาการต้องบอกรัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีเนี่ยจึงเป็นผู้มีอำนาจสั่งการไม่ใช่รองปลัดรองปลัดนี้ไม่มีน้ำยาเลยนะครับ
เออใช่
รองปลัดจะมีอำนาจเท่าใดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอำนาจที่ปลัดมอบให้
ใช่
ซึ่งโดยมากก็เป็นอำนาจทางบริหารทางธุรการภายในเท่านั้นเอง
เซ็นหนังสือแค่นั้น
ไม่ใช่อำนาจในการตามกฎหมายซึ่งเป็นอำนาจของรัฐมนตรีนะครับซึ่งเป็นผู้รักษาการตามกฎหมายแล้วทำไมเขาถึงมาพูดให้เกิดความสับสนเนี่ยก่อนพวกออกมาเนี่ยก็มีการยืนยันนะครับว่ามีการสั่งเพิกถอนแล้วจริงแล้วรัฐมนตรีช่วยคนถัดมาก็มาสั่งยืนยันตามนั้น เพราะวันนี้ผมคิดว่า พี่น้องประชาชนเราอย่าไปสับสนตามไอ้พวกขุนนางชั่วๆพวกนี้เลยครับ เรามาสรุปข้อเท็จจริงได้แล้วว่า ได้มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์สนามกอล์ฟอันพายไปเรียบร้อยแล้ว ก็ขนาดที่ดินเขากระโดงบอกจบแล้วกูไม่เพิกถอนนะถ้าอย่างใครจะทำไม
ทำไมอ่ะ เออ เออเออเออ
เนี่ยอธิบดีนี่เก่งมากนะครับผมไม่เคยเห็นอธิบดีคนไหนเก่งเท่าอธิบดีคนนี้
เอาเปลี่ยนรัฐมนตรีไหมเปลี่ยนรัฐมนตรีไอ้มทดิเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ
เออ
มันบ้านเมืองเรามันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เพราะวันนี้ต้องถือว่าถ้าในฐานะประชาชนเนี่ยผมเชื่อว่า ได้มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์สนามกอล์ฟอันพาย
ค่ะ
รวมทั้งที่ดินหมู่บ้านจัดสรรสนามกอล์ฟอันพายทั้งหมดแล้วนะครับ
เพราะว่าเนี่ยแอนเช็คข่าวล่าสุดนะคะทางด้านของคุณชำนาญวิทย์เตรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยยืนยันว่าคุณทรงศักดิ์ทองศรีเนี่ย confirm ตามที่คุณชาดาที่เป็นข่าวก็คือสั่งเพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์แปลว่านี่ไม่ได้อ่านไลน์กรุ๊ปกันนะคะสำหรับอธิบดีกรมที่ดิน
ครับ
ไม่เขายืนเขากลางอันนี้คือความกลาง
คือเขาประกาศศักดาเขานะว่าอธิบดีคนนี้ประกาศศักดาว่าเป็นตัวเองขนาดไหน
อ๋อ
เหนือ
อ๋อ
ก็เอาง่ายๆรัฐมนตรีก็ไม่มีน้ำยาสำหรับกูอ่ะ
เหลือทั้งหมดทั้งมวล
กฤษฎีกาตีความว่าที่ปรึกษาของนายกเป็นตำแหน่งทางการเมืองเช่นเดียวกันเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นเดียวกันปัญหาก็คือณัฐวุฒิใสเกลือ เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีคุณสมบัติเป็นเพราะถูกห้ามทางการเมืองถูกห้ามยุ่งเกี่ยวหรือดำรงตำแหน่งทางการเมืองดังนั้นคนที่แต่งตั้งณัฐวุฒิใสเกลือเป็นที่ปรึกษาของนายกคือแพทองธารชินวัตรคุณกระทำผิดกฎหมายชัดเจนก็กฤษฎีกาเขาตีความไว้แล้วไงคำว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้รวมความหมายกว้างกว่าข้าราชการการเมืองซึ่งรวมที่ปรึกษาของนายกไปด้วยปัญหาก็คือว่าคุณณัฐวุฒิใสเกลือ ถ้ามีคนไปร้องไม่ต้องห้าหรอกเดี๋ยวขอไปโทรไปร้องเอง
รอติดตาม ฟังคำวินิจฉัยของ ศาลฎีกา แผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่อดีตสสชาญชัยอิสระเสนารักษ์
ครับ
ได้ยื่นกรณีเรื่องชั้น 14 เนี่ย ซึ่งศาลฎีกาได้นัดฟัง คำวินิจฉัยว่าจะรับ หรือไม่รับเนี่ย นะครับในวันที่ 27 ตุลามกราคมนี้นะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันที่ 27 มกราคม ก็เป็นห่วงระยะเวลา และก็มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจุดเปลี่ยนต่างๆอาจจะกลายเป็นจุดเริ่มนะครับเพราะแน่นอนที่สุดนั้น ผู้ที่ต้องคดีทุจริต ศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ความเป็นจริงแล้วรวมถึง 12 ปี ขาดอายุความไป2เหลือ10นับพร้อม1เหลือ8และได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือ1ปี และก็ไม่ได้มีการติดคุกจริง แม้แต่เพียงวันเดียว มีทั้งเรื่องทั้งข้อกฎหมาย ทั้งข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้อย่างไรก็ตาม วันที่ 27 มกราคม ปี 2568 เนี่ยนะครับผมว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลาย โฟกัสไปที่ศาลฎีกา แผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับกันได้ในวันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับศาลท่านจะวินิจฉัยอย่างไรก็สุดแท้แต่อย่างไรก็ตามนั้น เราต่างมีความหวัง ว่าหลากหลายเรื่องราว ที่กำลังจะเป็นความเสียหายของชาติบ้านเมือง จะได้มีการหยุดยั้งการกระทำคุณกำลังหาเรื่องให้บ้านเมืองต้องถูกล้มกระดานกันใหม่อีกรอบ เรื่องรัฐธรรมนูญนี้ก็ไม่ได้ง่าย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย เจตนาแรกนะครับเจตนาแรกพอได้รัฐบาลเศรษฐาเนี่ย นะครับก็ได้ผลจากรัฐธรรมนูญ60นะครับ แรงบันดาลใจแทบจะไม่มีแต่ตอนนี้มันต้องสร้างแรงบันดาลใจใหม่ นะครับไอ้นี่ก็จะกลายเป็นชนวนกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับบางคนอาจจะคิดไกลว่าจะไปเขียนรัฐธรรมนูญ ผ่านประชามติ นะครับให้คนที่เคยต้องคดีทุจริตกลับเข้ามาในทางการเมืองได้ก็คิดใหญ่กันคิดโตกันได้
อืม
ไอ้นั่นคือชนวนทั้งสิ้นนะ
ค่ะ
และการเมืองที่เดินเดินกันอยู่ณวันนี้ เป็นการเมืองที่หาเรื่อง นะครับพาประเทศเข้าไปติดลมกันอีกรอบทั้งสิ้นอย่างที่ผมบอกว่า
ค่ะ
พวกนี้จะไม่ยอมหยุดเพราะมันเดิมพันใหญ่ไง
อา
นะครับเพราะฉะนั้นถอย
ค่ะ
นะครับถอยมันจะรวน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็แข็งใจไว้อย่างนั้น
อืม
นะครับแล้วก็ค่อยวางแผนหนีกันทีเดียวนะครับก็คือหมายความว่าอาจจะสู้กันยิบตาก็ได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างไรปลายทาง นะครับผมไม่เชื่อว่าเขาจะอยากกลับเข้าสู่เรือนจำหรอก
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม
ค่ะ
นะครับหาเรื่องกันไปเยอะๆนะครับและจริงๆก็รู้กันอยู่แล้ว
อืม
ว่าถึงเวลาเนี่ยนะครับใครจะออกมารบใครจะมาออกมาต่อสู้ เพราะผมเชื่อว่าประชาชนจำนวนมากนะ คนของพรรคการเมือง นะครับ อาจจะไม่มีทางเลือกจริงๆเขาก็รู้ผิดรู้ถูกกันแหละนะครับไม่มีใครโง่
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าให้ถึงขั้น มายอมตายกันอีกนั่นผมว่านะครับหายากแล้วล่ะ
อืม
นะครับเพราะว่า ก็ต่างฝ่ายต่างรู้เช่นเห็นชาติกันแทบทั้งสิ้น
ค่ะ
แต่ประชาชนที่เขารักชาติบ้านเมืองนั้น ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับครั้งหน้าเนี่ยอย่างไรก็ตามผมวาดหวังเนี่ยนะครับว่า ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นแต่ว่าถ้ามันไม่มีทางเลือก
ค่ะ
ฝ่ายดีฝ่ายชั่วฝ่ายขายชาติฝ่ายปล้นชาติกับฝ่ายปกป้องชาติรักชาติ ผมว่าจะเดินเข้าสู่สถานการณ์นี้เลย
อืม
และทุกเรื่องราวนั้นจะเดินอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ผมเห็นบรรดาผู้คนแล้วเนี่ยนะครับณขณะนี้ ก็มีความเชื่อกันได้เลยว่า มีคนเนี่ยนะครับผู้ใหญ่ของบ้านเมืองจำนวนมาก ที่เขาไม่อาจทนเนี่ยนะครับให้การกระทำในลักษณะปู้ยี่ปู้ยำบ้านเมือง
ค่ะ
มันได้เกิดขึ้น
อืม
นะครับดังนั้นอย่างไรก็ตามนั้น เราเองคงจะได้แลเห็นเนี่ยนะครับกันตามลำดับ
ค่ะ
นะครับในแต่ละเรื่อง
แต่ถ้าดูอาการไม่มีแนวโน้มว่าใครอยากออก
เพราะอะไรฮะ
ไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
ครับไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านในสถานการณ์อย่างนี้เพราะฉะนั้นผมว่าโดยทั่วไปก็มั่นคงเพียงแต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือการสะดุดเช่นการทำอะไรกันไม่ถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมืองมันมีสิทธิ์ใครจะคิดว่ารัฐบาลท่านเศรษฐามีปัญหาไม่มีใครคิด
อืม ครับ ใช่ฮะ
แต่อาจจะย่ามใจว่าไปแต่งตั้งท่านพิชิต
ครับ
ขึ้นมาท่านพิชิตก็มีคดีอยู่ก็อาจจะคิดว่าไม่เป็นไรอาจจะคิดง่ายๆว่าตอบแทนท่านพิชิตสัก
อืม
2-3 เดือนแล้วก็ค่อยเปลี่ยน
ค่อยเปลี่ยนครับ
เพราะเขาเคยทำอย่างนั้นกันมา คนนี้ย้ายจากประชาธิปัตย์ไปอยู่พรรคไทยรักไทย
ฮะ
ให้รางวัลเป็นรัฐมนตรีช่วย3 เดือน
ครับ
เอาออกอะไรคนนี้เคยช่วยให้เป็น5
อื ม
เดือนออกก็คิดอย่างนั้นแต่ว่าการที่ศาลกล้าตัดสินอย่างนั้นเนี่ยมันมีผลทำให้เกิดความชอบธรรมเกิดขึ้น
ครับ ครับ
นั่นคือกฎหมายมาตรา 160 วงเล็บ 4 เกิดมีความหมายขึ้นมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนระมัดระวังส่วนนี้ครับผมแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วผมว่ารัฐบาลยังมั่นคงอยู่เว้นแต่จะเกิดอุบัติเหตุที่ว่าเนี่ยเมื่อทำอะไรก็ตามที่ผิดกฎหมายหรือไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายนี่ก็มีปัญหา
ครับ ครับ อา ครับ
ไม่มีไฟเขียวใดให้มึงไปทำชั่ว ใครๆในประเทศนี้เขาก็คิดว่ามึงอะ จะกลับตัวกลับใจ จะเป็นคนดี จะไปเลี้ยงหลาน มึงก็ออกกฎหมายมาสิต่อไปพ่อของดิฉันสามารถคอร์รัปชันประเทศชาติได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย มึงก็ออกไปดิ ออกกฎหมายเลยสิว่าการคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ถูกต้องตามกฎหมาย มึงออกกฎหมายด้วยสิว่าการซุกหุ้นสามารถทำได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย มึงออกไปสิว่าการทุจริต หนีภาษีสามารถทำได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายมึงออกไปสิกฎหมายอ่ะ การเลี่ยงจ่ายภาษีเป็นการ ถูกต้องตามกฎหมาย มึงออกไปสิกฎหมายอ่ะ ไหนๆมึงก็จะออกตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเนี่ยมึงก็ออกไปสิ หน้าด้านออกกฎหมายขนาดนี้มึงก็หน้าด้านออกกฎหมายไปเลยว่า แค่กฎหมาย สถิตยุติธรรม เป็นไปตามครรลองของกฎหมายอีครอบครัวนี้ก็ชิบหายแล้วค่ะอีครอบครัวอีครอบครองนี้มันแพ้กฎหมายค่ะ มันไม่เคยแพ้การปฏิวัติ มันแพ้การทำผิด มันแพ้การทำถูกมันไม่สามารถที่จะทำถูกได้สักรอบหนึ่งเพราะส่วนใหญ่แล้วเป็นขบวนการที่ โลภอยากได้ของหลวงอะค่ะแล้วก็โลภอยากได้ของคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นสันดานแบบนี้เดินสะบัดหัวไม่ตีนเท่านั้นนะคะ แค่ทำตามกฎหมายอะพวกนี้ก็ไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วค่ะเพราะโดนเรื่องไหนอีกดร.มาริกาโดนเรื่องการแต่งตั้งใครที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี แต่งตั้ง2 คน หมอเลียบสุรพงษ์ติดคุกมาแล้วหลายปี แต่งตั้งอีเต้นใสเกือกซึ่งติดคุกมาแล้วหลายปี ปรากฏว่านายกเซ็นเองและแต่งตั้งอีก2 คนนี้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ปรากฏว่าแดกเงิน ถึงแม้ว่าไม่ได้กินเงินเดือนหลวงแต่แดกกาแฟหลวง ใช้งบหลวงในการประชุมใช้ไฟหลวง ใช้ห้องประชุมหลวง ทั้งหมดนั้นเท่ากับผิดจริยธรรม ดังนั้นเป็นแบบเดียวกันกับที่เศรษฐีทวีไส้ตั้งเอพิชิตชื่นใจอ่ะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องโดนอปหิออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทั้งหมดไทม์ไลน์มันคือปีนี้ ทั้งหมดไทม์ไลน์มันคือปีนี้ค่ะปี68ค่ะ
ชาญชัยฮะซึ่งเป็นอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์ นะครับแล้วก็ ปรากฏว่าได้ไปยื่นเรื่องต่อศาลฎีกา เพื่อขอให้มีการไต่สวน กรณีที่กรมราชทัณฑ์นะครับสั่งย้ายทักษิณ ออกจากกรมราชทัณฑ์ไปยังโรงพยาบาลตำรวจ โดยไม่มีการขออนุญาตศาลก่อน และ มีการ นะฮะปล่อยตัวทักษิณโดย นะ ไม่ให้มีการขออนุญาตจากศาลก่อน นะประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นร้อนๆเป็นประเด็นด่วนๆนะครับซึ่งอาจารย์ไพศาลพืชมงคลนะก็มาเปิดเผยในเรื่องนี้ กรณีนี้เนี่ยเป็นประเด็นร้อนเลย นะครับแล้วก็เร็วด้วย ฟ้องตรงด้วยถึงแม้ว่าคุณชาญชัย จะ ไม่ใช่เป็นผู้เสียหายโดยตรง แต่ เมื่อประชาชนได้รับความทุกข์ร้อนไปร้องต่อศาลศาลก็สามารถที่จะทำการไต่สวนในเรื่องนี้ได้ นะครับอาจจะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาทำการไต่สวน นะครับไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่เกี่ยวข้องโรงพยาบาลตำรวจที่เกี่ยวข้อง นะครับแล้วก็ ทางโรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์ด้วย ถ้ามีการไต่สวน นั่นหมายความว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ จะมีการออกหมายขังหรือออกหมายจับทักษิณกลับมาติดคุกกันอีกครั้งหนึ่ง ขณะเดียวกัน อาจารย์ไพศาลพืชมงคลก็อ้างว่าภายใน 1-2 สัปดาห์เนี่ยก็มีรายงานเรื่องของชั้น 14 ที่ไปร้องเรียนต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติไปแล้วเนี่ย นะครับจะสามารถสรุปคดีได้ว่าจะมีการ ส่งฟ้องใครบ้าง นะครับส่วนทักษิณเนี่ยโอกาสรอดน้อย เพราะร่วมกระทำความผิดนะฮะตามมาตรา 157 ฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองต้องมีโทษ1 ใน 3 คดีถ้าเจ้าที่กระทำความผิดจริงนะครับก็จะมีโทษจำคุก10 ปีปรับไม่เกิน 300,000 บาท1 ใน 3 ก็ประมาณ2 ปีครึ่ง นะครับเรื่องนี้ไวขึ้นกว่าเดิมนะฮะทุกอย่างก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นหลังจากวันที่15 มกราคมพุทธศักราช 2568 เป็นต้นมานะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะทุกอย่างมีเวลาของมันใจเย็นๆนะ ใกล้จะจบแล้ว ดร.บุญเลิศไพลินหรือโหนสวบอกว่าแดนศิวิไลประเทศไทยกำลังรออยู่ข้างหน้าและผมว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
22 สิงหามีนักโทษบินมาถึงเรือนจำตอนบ่ายๆพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพอเที่ยงคืนก็ป่วยหนักใกล้ตายพัสดีโรงไว้รีบเอาตัวไปรักษา ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจมีลิเกจำปวดนอนปวดแข้งปวดขาใช้อภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยา ใช้อภิสิทธิ์เล่เหลี่ยมมารยาถึง 18 กุมภาก็กลับบ้านสบายใจ กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน คนจนเมืองไทย นอนตายอยู่ข้างถนน คนรวยช่อชน นอนบนโรงพยาบาลตำรวจขอบคุณหมอชนนักหนาจากใจนักกีฬาขี่มาสบายใจ พกยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไร เสพยาบ้าหาเม็ดไม่เป็นไรเสพกันได้ทั่วไทยลูกหลานช่างแม่งมานพื้นป่าเขาใหญ่ก็โดนหั่นเจ้าหน้าที่แสบสันหลักสปกปักไว้ ดีนะท่านชัยวัฒน์เขารู้ไต ดีนะชาวบ้านเขาตาไวต่างขานสู้สุดใจรักษาไว้ด้วยชีวิต กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตประชาชนก็วุ่นวายคนรวยมียศศักดิ์อยู่สบายคนตายคือพี่น้องประชาชน ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ชาวเขมรอยากได้เกาะกูดขีดเส้นแดนรัดตูดทับซ้อนดินแดนไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยส่งหุ่นเส้นมาเยี่ยมนักโทษเมืองไทยเราคนไทยร่วมใจรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินมารวมกันเถอะพี่น้องคนไทยลุกขึ้นสู้สุดใจรักษาชาติและแผ่นดิน กูคนไทยรักชาติด้วยชีวิตกูคนไทยรักชาติรักแผ่นดินให้ที่ดินทำกินของลูกหลานกูสืบไป ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม ประชาชนทำเพื่อชาติคนมีอำนาจทำเพื่อตน คดโกงแย่งชิงช่อชน ประชาชนต้องลุกทวงความยุติธรรม